สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ รถ Honda Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่ารถยี่ห้อนี้คือรถอะไรนะครับ คือ รถอันนี้เป็นรถ Honda Sonic ครับ นี่อยู่ประมาณราวๆปีประมาณ สองพัน ได้ ถ้านับจากตอนนี้ก็ปี หกแปด นะครับ ก็รถก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ สองพันยี่สิบห้า รถก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปี Honda Sonic ปัจจุบันรถ Honda Sonic นี้ไม่มีการผลิตแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เอาไปใช้แข่งขันกัน ส่วนมากรถมีคลัตช์นะครับ พวกที่มีคลัตช์ข้างอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่ค่อยนิยมขับกันนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะขับลำบาก เผื่อบางคนมีเก็บไว้อยากจะเอามาทำก็เดี๋ยวจะลองให้ดู ทำให้ดูนะครับ บอกแนะนำกันได้
เราก็ได้ทำการถอดฝาคลัตช์แล้วนะครับ เราไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนถอดน็อตมานะครับ เพราะบางทีเราจับกล้องด้วย ผมเพิ่งจะหัดทำคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็ทำให้ดูสำหรับคนที่จับกุญแจได้อะไรได้แล้วนะครับ คือรู้เทคนิคการถอดแล้วแค่เพิ่มเติมอะไรตรงไหนแค่นั้นเอง ส่วนคนที่ยังจับกุญแจไม่เป็นหรือว่าอะไรก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับเดี๋ยวก็
ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บมันก็
ถอดน็อตถอดสปริงออกมานะครับ
รู้เอง
เนี่ยครับชาชามคลัตช์พวกแผ่นคลัตช์ก็จะอยู่ในตับเนี่ยพอถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
พอถอดออกมา
อันนี้คือ ชามคลัตช์ของเราเนี่ยครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ชาม standard นะครับ นี่คือผมไปเจาะเพิ่มที่มันจะเป็นรูห้ารูเห็นไหมครับ ในในช่องหนึ่ง แล้วก็ไปกลึง เฟืองข้างในออก เฟืองเหล็กใหญ่ๆนะครับ ข้างใน อันนี้คือไปเจาะเพิ่มเพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปในรูครับได้ เนี่ยให้น้ำมันเข้าไปในแผ่นคลัตช์มันจะได้ไม่ไหม้ครับ และไม่ทำให้การออกตัวได้ดีขึ้นครับ แต่นี้แนะนำสำหรับรถ ทำซิ่งนะครับ อืม เนี่ยกลืนเฟืองเข้าไปครับ เฟือง แล้วก็เจาะ เนี่ยครับ เจาะ คือเราจะต้องถอดชามตัวนี้นะครับ ไปอัดลูกยางใหม่นะครับ ลูกยางข้างในมันจะอยู่ข้างในลูกยางเนี่ย อัดมาที่ลงกลึงจะมาอยู่นี่ บางคนก็จะเรียกย้ำคลัตช์นะครับ อืม แต่อันนี้บอกให้แบบเข้าใจครับว่า เออ เอาไปอัดลูกยางใหม่นี่ แล้วก็ประกอบแผ่นคลัตช์เข้าไป วิธีประกอบแล้วก็ต้องไปศึกษาละเอียดอีกทีนึงนะครับ การวางแผ่นคลัตช์ตรงไหนอะไรไง แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปครับ เพื่อ ให้หลอให้ลื่น เพราะตอนประกอบเข้าไปแล้วสตาร์ทน้ำมันอาจจะไม่เข้าไปทำให้แผ่นคลัตช์สึกได้ วิธีประกอบแล้วก็ต้องไปดูนะครับ ว่าจะใส่ล็อกไหน อาจจะค่อนข้างยากหน่อยเนี่ยประกอบเข้าไป
สมมติว่า มันของมันแก้ได้อะ
ดูน็อตใส่สปริง
แก้ได้มันก็ต้องแก้
สปริงนี่ก็เป็นสปริงแต่งนะครับจากสำนัก
ไม่ใช่อาจแต่ว่า คิดว่าใหม่แล้วใส่ได้เลย
แล้วแต่ว่าเราจะเลือก
แต่มันไม่ใช่
ศึกษาดูครับว่าอยากได้แบบไหน
พอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บมันก็
ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ สำหรับมือใหม่
ก็จะพัง
คือค่อยๆวางไป แกนขาสตาร์ทอะไรเงี้ยต้องดูดีๆนะครับ
นี่แล้วเราก็มาเซตช่วงบนมือคลัตช์ มือคลัตช์จะต้องแล้วแต่สำนักจะชอบแบบไหน เลือกได้เลยแบบให้ถนัดมือครับ
แบบบาง
ตามที่เราต้องการ แล้วก็สายคลัตช์ก็มีหลายสำนักนะครับ สายคลัตช์แบบข้างในเป็นสแตนเลสอย่างดี มันจะได้ลื่นนะครับ พอจัดคลัตช์ได้เราก็ต้องไปลองดูนะครับ เพราะคลัตช์ใหม่มันจะพุ่งมากแต่เราใหม่ต่อให้เป็นเจ้าของรถก็ช่างนะครับ
พอเราเปลี่ยนคลัตช์มาใหม่
มันจะจะไม่รู้มือเลยนะครับ เพราะคลัตช์ใหม่มันจะดันดีกว่าเดิมนะครับ พุ่งกระโดดดีกว่าเดิม เราต้องขยับตัวลองออกค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับ อืม คือช่วงรถอะไรเงี้ยครับ มีผลหมดนะครับ อืม เวลาโช้คหน้าสูงต่ำ เอียงตัวไปข้างหน้า น้ำหนักของผมอยู่ประมาณเจ็ดสิบครับกว่า อืม แค่เอียงตัวไปข้างหน้าหรือก้มหมอบนี่ก็มีผลกับรถมากเลยนะ
ชุดคลัตช์ที่ผมทำวันนี้ก็ เอ่อ จะแค่กลึงเฟืองกับเจาะชามคลัตช์นะครับ อันนี้คือ
แต่ถ้าสำนักอื่นบอกสูตรไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้กักไว้เลย คือชามคลัตช์ยิ่งเบายิ่งดีครับ ของผมก็ตามนี้ครับ เจาะชามคลัตช์กับกลึงเฟืองด้านในครับ โซนิค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถโซนิคของผมคันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เจ้าโซนิคคันนี้อยู่กับผมมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบห้า ครับ ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า ตอนแรก ตอนผมอายุ สิบห้า อืม ผมก็เริ่มจับเครื่องมือเปลี่ยนเองอะไรเอง ผมก็ลองผิดลองถูกมาครับ บางทีก็เสียบ้าง ซ่อม มีคนแนะนำบ้าง บางทีก็ต้องไปเสียเงินบ้าง ให้เขาบอก อืม ก็คือ เราก็ไม่รู้มาตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับ อืม ก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกกันดูไป ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับ คนเรามันไม่ได้มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดครับ ค่อยๆศึกษาทำไปเรื่อยๆครับ สำหรับคนที่กำลังเริ่มทำรถนะครับ หรือว่าคนที่คอย support แฟนหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ค่อยๆศึกษาไปด้วยว่าจะโดนแฟนหลอกให้ไปซื้อนู่นซื้อนี่หรือเปล่านะครับ ก็ค่อยๆดูว่าราคาไหนเท่าไหร่ แต่เจ้าโซนิคคันนี้สเปคเครื่องเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ สมัยตอนอายุ สิบห้า ก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้สเปคของเจ้าโซนิค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ครับ ก็จะเป็นลูก หกสิบหก มิลครับ ตอนนี้ยังเป็นตัวจ่ายน้ำมันโดยคาร์บูเรเตอร์อยู่นะครับ แล้วก็ใช้คาบูเอ็นโป แล้วก็มีกล่องไฟ ท่อก็เลือกเอาครับ จะใช้สำนักไหน อืม และมีเฟืองเกียร์แต่งอยู่ประมาณสองตัวครับ หนึ่งกับสอง ใช่ กล่องไฟ ลูกสูบ หกสิบหก มิล นอกนั้นเราก็ค่อยศึกษาเองนะครับ ว่าเราจะไล่ ประมาณไหน แต่จะ หัวใจหลักของรถก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ กำลังอัด ผมก็ ฝากติดตามคลิปของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เจอกันอีกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ